การหว่านปุ๋ยนะคะ เราก็จะหว่านรัศมีทรงทรงพุ่มนะคะ ทรงพุ่มให้ห่างจากเอ่อห่างจากเอ่อโคนต้นนะคะ ออกมาสักประมาณเอ่อสองฟุตนะคะ ประมาณนะคะ โดยประมาณนะคะรากเขาจะอยู่ตรงเอ่อไปสิ้นสุดตรงเอ่อ เอ่อทรงพุ่มใบนะคะ ถ้าเราเอ่อหว่านใกล้ๆเอ่อลำต้นนะคะ ก็คือรากเขาจะจะจะไม่สามารถที่จะดูดไปใช้ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะดังนั้นเราไม่ควรที่จะ ใส่ปุ๋ยใดๆก็แล้วแต่ห้ามเอาไปโปะตรงโคนตรงโคนต้นนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะใส่ไปก็เสียเปล่านะคะ เสียเปล่าๆนะคะ ไม่มีประโยชน์สำหรับต้นไม้เนาะดังนั้นเราต้องให้ห่างออกมานะคะ อย่างน้อยๆนะก็ฟุตหนึ่งนะคะ แต่ว่าครูพรก็จะห่างสองฟุตเนาะดีค่ะ คลิปนี้ครูพรก็จะพามา ใส่ปุ๋ยทุเรียนนะคะ ปุ๋ย เป็นการบำรุงครั้งที่สองนะคะหลังจากคลิปแรกนะคะที่เรา บำรุงทุเรียนเพื่อที่จะให้เขา สะสมอาหารนะคะพอใบเขางามแล้วนะคะสมบูรณ์แล้วเขาก็จะสะสมอาหารได้เยอะนะคะก็จะไปเร่งการเจริญเติบโตของต้นทุเรียนนะคะเพื่อที่จะออกดอกแล้วก็ออกผลให้เรานั่นเองนะคะเป็นชุดแรกนะคะอันนี้เป็นสูตรปุ๋ยชุดที่สองนะคะที่เราซื้อมานะคะก็ ตัวกลางกับตัวหลังจะเยอะนะคะเนื่องจากเราจะไปเร่งทำดอกนะคะ แล้วก็จะยิงยาวไปจนถึงไปเร่งการออกออกผลด้วยนั่นเองนะคะก็เลย <coughs> เป็นแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะนี่นะคะก็ ตอนนี้เราเราไม่ต้องเร่งใบแล้วเพราะใบเขางามแล้วใช่ไหมคะก็เลยเลขตัวหน้าก็เลยน้อยเหลือแปดเท่านั้นนะคะเลขตัวกลางเยอะยี่สิบสี่นะคะตัวหลังยี่สิบสี่เพราะว่าจะมาเร่งเอ่อเอ่อเร่งดอกเขานะคะให้เขาออกดอกไวๆนะคะพร้อมทั้งบำรุงผลไปในตัวเลยนะคะ นะคะเนื่องจากการออกดอกและออกผลมันก็จะเป็นเวลาที่ใกล้เคียงกันนะคะก็เลยเป็นสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะคะที่เราใช้นะคะอันที่พูดไปเมื่อกี้มันเม็ดสีฟ้าใช่ไหมคะอันนี้เม็ดสีดำนะอันนี้เป็นเอ่อเป็นเป็นเป็นธาตุอาหารเสริมนะคะที่ไม่ว่าจะใส่ช่วงเร่งใบหรือว่าเร่งดอกเร่งผลก็ต้องมีตัวนี้เสมอเลยนะคะอันนี้คือสูตรที่เราบำรุงทุเรียนของเรานะคะอันนี้ก็จะเป็นธาตุอาหารเนาะธาตุอาหารเสริมของทุเรียนนะคะ เราก็จะทำการผสมเลยนะคะ แต่ฝุ่นมันจะฟุ้งหน่อยนะคะก็ต้อง ถ้าใส่แมสได้ก็ดีนะ นี่นะคะกวนก็เตรียม เตรียมเฉลี่ยใส่ถุงไว้นะคะ อันนี้ก็ถุงใหญ่สุดนี้สำหรับต้นต้นใหญ่สุดนะคะเพราะขนาดลำต้นไม่เท่ากันนะกวนก็จะใส่ต้นใหญ่สุดก็อัตราส่วนก็เยอะกว่านะคะอีกสามต้นนั้นต้นเท่ากันนะคะอีกสองต้นนี้ก็เล็กลงมานะคะก็จะใส่ทั้งหมดหกต้นนะคะเราจะใส่พวกที่พร้อมที่จะมีดอกแล้วก็ออกผลนะคะส่วนต้นเล็กเราก็ใส่สูตรเสมอไปนะคะใส่สูตรเสมอไปเนาะอันนี้ใส่สูตรเร่งดอกและเร่งเร่งผลนะคะหกต้นไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปหว่านปุ๋ยกันเลยค่ะ ก็จากถุงแล้วก็เอาเปลี่ยนมาใส่ถังนะคะนี่นะคะเราก็เปลี่ยนเป็นใส่ถังนี่นะคะ การหว่านปุ๋ยนะคะเราก็จะหว่านเอ่อเอ่อรัศมีทรงทรงพุ่มนะคะทรงพุ่มให้ห่างจากเอ่อห่างจากเอ่อโคนต้นนะคะออกมาสักประมาณเอ่อสองฟุตนะคะหว่านออกมาด้านนอกนี้นะคะ เพราะว่า ต้นไม้เนี่ยเวลาเขา เวลาเขาหากินนะคะเขาจะเอ่อรากเขาจะอยู่ตรงเอ่อไปสิ้นสุดตรงเอ่อ เอ่อทรงพุ่มใบนะคะ ทรงพุ่มใบดังนั้นถ้าเราเอ่อหว่านใกล้ๆเอ่อลำต้นนะคะก็คือรากเขาจะจะจะไม่สามารถที่จะดูดไปใช้ไปใช้ประโยชน์ได้นะคะดังนั้นเราไม่ควรที่จะ ใส่ปุ๋ยใดๆก็แล้วแต่ห้ามเอาไปโปะตรงโคนตรงโคนต้นนะคะห้ามเด็ดขาดเลยนะคะเพราะว่าใส่ไปก็เสียเปล่านะคะเรื่องของเรื่องนะมันไม่มีอะไรหรอกเสียเปล่าๆนะคะมันไม่มีประโยชน์สำหรับต้นไม้เนาะดังนั้นเราต้องให้ห่างออกมานะคะอย่างน้อยๆนะก็ฟุตหนึ่งนะคะแต่ว่าคุณพันก็จะห่างสองฟุตเนาะประมาณนั้นนะคะพี่เขยก็ตัดหญ้าอยู่ทางนู้นจะเสียงดังหน่อยนึงนะคะเดี๋ยวเราใส่ปุ๋ยกันเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราก็เปิดน้ำให้เขาเลยนะคะ นี่นะคะเปิดน้ำแล้วนะคะ หลังจากเราใส่ปุ๋ยแล้วเราก็ ให้น้ำแบบนี้นะคะตั้งไว้นะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เราก็ไปที่ต้นต่อไปกันเลยนะคะ ต้นนี้เราตัดหญ้าเพิ่งตัดหญ้านะคะพี่เขยก็ต้องรื้อระบบ น้ำออกก่อนนะคะค่อยตัดหญ้าตัดเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็โรยปุ๋ยเลยนะคะอันนี้ต้นถัดมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเปิดน้ำเพราะว่า เอ่อรอต้นแรกก่อนนะคะ ถ้าเปิดต้นที่สองพร้อมกันน้ำมันก็จะไม่ค่อยแรงนะคะ โอเคนะคะ ก็ครูวันก็จะทำหลังกล้องนะคะ อีก อีกเอ่อเท่าไหร่ เอ่ออีกสี่ต้นเนาะเดี๋ยวทำหลังกล้องเพราะว่าวันนี้เราจะใส่หกต้นนะคะ ใส่ปุ๋ยหกต้นเนาะ โอเคค่ะ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกเลิฟที่ สนับสนุนช่องมาโดยตลอดนะคะ ก็พบกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ